2 รถตู้ราคาดีๆ มากับ SUV ราคาเด็ดๆ พร้อม Van สวยๆ แถมด้วยรถเด็ดประจำคลิปครับ มาเริ่มกันที่ Honda CRV กันครับ คันนี้เป็นเจเนเรชันที่ 1 รถปี 1999 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ รถขับได้ปกติ เครื่องดี แอร์เย็น ภายในสวยๆ ห้องเครื่องเดิมๆ รถโครงสร้างเดิม เอกสารครบ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ รูปก็ลงไว้เยอะอยู่ครับ ก็ดูตามรูปแล้วก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ แล้วก็ดูรายละเอียดในเล่มต่างๆให้ครบถ้วนครับ ค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 49,000 บาทครับคันนี้อยู่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาโคราชครับ ดูรถตรวจสอบรถให้ครบถ้วนนะครับ ให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Honda CRV Gen 2 กันบ้างครับ คันนี้เป็นรถปี 2002 ครับ เครื่อง 2.0 K20A ครับ คันนี้ เกียร์ออโต้ขับ 4 ออโต้วิวไดสีเดิมโรงงาน จอ Android แอร์เย็นฉ่ำ รถพร้อมใช้งาน ความร้อนปกติทางไกลได้ ภาษีปี 69 ครับ คันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 79,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่ตัวเมืองฉะเชิงเทราครับ คันนี้ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนก่อนนะครับ ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ ก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ Isuzu Adventure ครับ คันนี้ปีเจ้าของไม่ได้ลงไว้นะครับ เป็นเครื่อง 3.0 เกียร์ธรรมดา เครื่องดีนิ่มๆ เกียร์ดี รถสวยหน้าเดิม สีสวย เก็บงานครบทุกจุด เซอร์วิสตามระยะ ภายในสะอาด เบาะ3แถวครบไม่ขาด ไม่ขาดนี่หมายถึงว่ามีครบหรือว่าตัวเบาะไม่ขาดก็ไม่รู้นะครับ ก็ลองไปสอบถามเจ้าของดูเอาครับ แอร์หน้าหลังออกครบ ช่วงล่างแน่นๆไม่ดัง ภาษีปี 69 เอกสารชุดโอนครบ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 99,000 บาท ราคาต่อรองได้ครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ อันดับแรกก็ต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งไปตรวจสอบรถและเอกสารตัวจริงให้ครบถ้วนให้ละเอียดให้เรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ รถคันนี้อยู่แม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ครับ อยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรง ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นนะครับ มาดูรถตู้โตโยต้าหัวจรวดกันครับ คันนี้เป็นรถปี 1997 ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้คือ เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา รถบ้านพร้อมใช้งาน เอกสารครบพร้อมโอน เท่านี้เลยนะครับ ปีภาษีไม่ได้บอกรายละเอียดอื่นๆไม่มี ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้น แล้วก็สอบถามผ่านวิดีโอคอลดูครับ ดูวิดีโอคอลเสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ไปตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 59,000 บาทครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนั่นแหละครับ รถคันนี้อยู่มัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ รถตู้ Toyota Commuter ครับ คันนี้ปี 2011 นะครับ จดปี 2012 เครื่องยนต์ 2.7 เกียร์ธรรมดา เบนซินล้วน ภายในภายนอกสมบูรณ์ เอกสารพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงนะครับ ไปตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายต่อรองกันที่หน้ารถครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 178,000 บาทครับ ถ้าเป็นราคานี้ก็น่าจะไปไวอยู่นะครับ ก็ลองดูครับ ท่านไหนสนใจรถอยู่จอมบึงราชบุรีครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ช่วงรถเด็ด มาดูรถเด็ดในคลิปนี้กันครับ ห่างหายกันไปตั้งนานสำหรับรถเด็ด คันนี้เป็นจี๊ปแรงเลอร์ซาฮารา TJ รถปี 2002 ครับ เป็น rare item 1 ใน 50 คันในไทย รถศูนย์เดมเลอร์ไครสเลอร์ไทยแลนด์ครับ ไม่ใช่รถจดประกอบ ไม่ใช่รถประมูล มี book service เล่มทะเบียนเดิมเลขตัวถังรถครบ สีเดิม Forest Green ภายใน Camel Classic ทะเบียนแท้ขาวดำถูกต้องทุกอย่าง วิ่งน้อยมาก ไมล์แท้ 96,000 กิโลครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยเปลี่ยนเล่ม เข้าศูนย์เช็คระยะต่อเนื่อง อุปกรณ์แต่งแท้ตรงรุ่นรวมมูลค่า 300,000 กว่าครับ ทั้งวินทั้งกันชนหน้า ทั้งชุดยกไอรอนแมน 2 ยางใหม่ BF Goodrich ครับผ้าเบรกของเหลวเพิ่งเปลี่ยน นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ราคาที่เปิดไว้คือ 1,345,000 บาทครับ รถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีครับคันนี้ ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้อยู่ ก็ลองขอวิดีโอคอลดูรถดูครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงไปตรวจสอบรถตัวจริงกันนะครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังทำสัญญาหน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ ID Line เจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วครับ ช่วงบอกทริค มาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Honda CRV ที่เป็นเจเนเรชันที่ 2 มีอยู่ในคลิปนี้นะครับ ในเมืองจะ 8-10 กิโลลิตร นอกเมือง 12-14 กิโลลิตร เฉลี่ยแล้วก็จะ 9-11 กิโลลิตร อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลมาตรฐานจากโรงงานนะครับ ยังไงก็เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ